สวัสดีครับทุกคนหายไปนานแต่ไม่ได้หายไปไหนผมกลับมาแล้ว มาพร้อมกับข้อมูล วิธีปลดล็อกชุดในเกมฮันฮันอลังทำไม <laughs> ตามนั้นนะครับ คือผมไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไปลองทดลองแล้วนะครับว่าข้อมูลที่ผมได้มามันปลดล็อกได้จริงไหมสรุปคือได้ครับและวันนี้ผมจะเอามาบอกทุกคนนะครับ วิธีการปลดล็อกชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุด maid ชุดนักโทษหรือแม้แต่หน้ากากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งวาร์ปช่องที่เขาให้ข้อมูลผมมานะครับ งั้นเรามาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนนะครับ ผมจะเรียงจากง่ายไปยากนะ เอาละครับ เสื้อตัวนี้มีวิธีการที่ง่ายมาก คุณต้องมายืนในห้อง cargo bay แล้ว ให้เป็ดปิดประตูแล้วไปสับสวิตช์ที่ห้อง bridge นะครับ แล้วเมื่อสับเสร็จคุณก็จะตายครับ ใช่ครับ ตาย เสื้อตัวนี้แลกมาด้วยชีวิตของคุณครับ มันจะมีแอนิเมชันขึ้น เท่นะผมว่าแอนิเมชันนี้เท่ดี แล้วก็ศพคุณก็จะอยู่นอกอวกาศไม่มีใครเห็นศพคุณ เป็นการอำพรางศพที่เนียนมาก เอาละครับ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะ quest มันจะอยู่ที่ห้อง engine แล้วเป็น quest ตัวนี้นะครับ มันจะมี2ครั้ง มันทำ2 step นะครับ ทำตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปที่ห้อง bridge กันต่อนะครับ เราจะมากดปุ่มตรงนี้แล้วกดยังไงก็ได้ กดแล้วต้องทำให้มันได้9คุณคงต้องใช้ดวงอะ quest เนี่ย ต่อไปเป็นชุดตัวนี้ แล้วก็ quest มันจะอยู่ที่ห้อง Security นะครับ มันจะเป็น quest เก็บบัตรเอาไปสแกนนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Among Us แหละ แล้วเมื่อเราเก็บบัตรเสร็จเราจะต้องไปห้อง bridge เหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำการสแกน quest นี้มันยากตรงที่ว่า เราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มันสแกน fail ติดต่อกัน 10 ครั้งนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ติดต่อกัน 10 ครั้ง และถ้าคุณโชคร้ายดันสแกนสำเร็จ คุณก็ต้องเล่นใหม่ เล่นเกมใหม่เลย เพราะว่าถ้ามันเสร็จก็คือเสร็จไปเลย คุณไม่สามารถย้อนกลับมาทำใหม่ได้ โอเค เข้าใจ เอาละ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะ วิธีทำคือง่ายมาก คุณต้องถูกโหวตออกจากยานให้ครบ 100 ครั้งนะครับ เอาละครับ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะ คุณต้องทำ quest แยกขยะกับ quest เทขยะ ให้สำเร็จรวมกันให้ได้ 500 ครั้งนะครับ ต่อไปเป็นชุดนี้นะ ชุดนี้คุณต้องทำ quest ปรับน้ำร้อนนะครับ ให้สำเร็จ 250 ครั้งนะครับ เยอะมาก และ quest มันก็หายากมาก <laughs> หายากมาก quest นั่นแหละเอาละครับ ไปอย่างรวดเร็วกันเลย ชุดต่อไปเป็นชุด maid นะ คุณต้องทำ quest ฉีดคราบน้ำมันกับฉีดทำความสะอาดที่อาบน้ำให้เสร็จครบ 500 ครั้งนะครับเอาละครับ ชุดต่อไปเป็นชุดนักโทษนะครับ ถ้าจะทำนะ ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำนะคือคุณต้องเล่นเกม Felon Island ให้จบนะครับ แล้วมันต้องเล่นกัน 4 คน แล้วผมมีคนเดียว ผมเลยมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นให้ชนะ แล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วย มันคือเกมอะไร และหน้ากากก็เหมือนกันครับ หน้ากากมันจะมีเกมมันบอกอยู่อะ คือถ้าคุณสนใจจะเล่นก็ตามสบายครับ แต่ผมขอผ่าน ผมไม่รู้เกมอะไร แล้วผมมาลองหาดูแล้วมันเหมือนจะเล่นยากนะ เหมือนจะเป็นเกมไขปริศนา หรืออะไรสักอย่างแหละผมก็ไม่รู้ หน้ากากมายันนะครับ คุณต้องเล่นเกม The Return of the Mayan Curse นะครับ และหน้ากากจูเลนนะครับ คือถ้าคุณอยากได้ คุณก็ต้องไปเล่นเกม Awakened Escape Room นะครับ ให้จบ หรือให้ชนะก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ลอง ใครสนใจก็ไปลองกันได้ครับ แล้วก็ เป็นยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกผมด้วย สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับผม